อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมเอแห่งช่องDAONUEA Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับ 7 อันดับหูฟังยี่ห้อ Xiaomi รุ่นไหนดีในปี 2022 นี้ที่มีคุณภาพดีราคาย่อมเยามีรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ Xiaomi เป็นแบรนด์ด้านอุปกรณ์เทคโนโลยีจากประเทศจีนที่โด่งดังอย่างมากในปัจจุบันซึ่งอุปกรณ์หลากหลายประเภทนอกจากจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วยังช่วยให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟโทรทัศน์นาฬิกาโทรศัพท์รวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้ร่วมกับโทรศัพท์เช่นแท่นชาร์จโทรศัพท์หรือหูฟังโดยหูฟัง Xiaomi นั้นถือได้ว่าเป็นหูฟังอีกยี่ห้อหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงเนื่องจากมีคุณภาพดีและมีราคาย่อมเยานั่นเองครับแล้วในคลิปนี้ผมมาแนะนำวิธีการเลือกหูฟัง Xiaomi เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในเบื้องต้นพร้อมแนะนำ7อันดับหูฟังรุ่นที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันโดยทำการจัดเรียงจากราคาที่ถูกไปหาราคาแพงจะมีรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับเริ่มจากอันดับ 7 หูฟัง Xiaomi รุ่น Redmi airdots เป็นหูฟังที่เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาต้องหูฟัง Xiaomi รุ่น Redmi airdots เลยครับหูฟังบลูทูธรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในกลุ่มหูฟัง Xiaomi เนื่องจากมีราคาย่อมเยาแต่คุณภาพใกล้เคียงหูฟังราคาสูงโดยมีดีไซน์ที่ล้ำสมัยมาพร้อมคุณสมบัติในการกันเหงื่อได้จึงสามารถใส่ออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมั่นใจอีกทั้งยังควบคุมการทำงานได้ด้วยเสียงแล้วก็มีไมโครโฟนที่ดีเพียงพอต่อการใช้งานแม้จะไม่สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้แต่ก็ถือว่าคุณภาพคุ้มกับราคาครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ539 บาท อันดับ 6 หูฟัง Xiaomi รุ่น Mi Air 2 SE สำหรับหูฟังรุ่นนี้เป็นประเภท Earbud ที่ได้รับความนิยมของแบรนด์ Xiaomi เหมาะกับผู้ที่ไม่ชอบใส่หูฟัง In-Ear ที่อาจทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดได้ โดยหูฟังรุ่นนี้มีจุดเด่นคือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ง่าย สามารถควบคุมการทำงานได้ด้วยเสียงและระบบสัมผัส อีกทั้งยังตรวจจับการใช้งานของเราได้อีกด้วย ที่สำคัญคือรุ่นนี้มีไมโครโฟนมากถึง 2 ตัว และสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดี ทำให้คู่สนทนาได้ยินอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เหมาะกับคนที่ชอบคุยโทรศัพท์นานๆครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 679 บาทอันดับ 5 หูฟัง Xiaomi รุ่น Mi True Wireless Earbuds Basic 2 ใครที่ชอบฟังเสียงเบสต้องหูฟังรุ่นนี้เลยครับ ซึ่งรุ่นนี้จะให้คุณภาพเสียงที่ดีมาก โดยเฉพาะเสียงเบส ยิ่งไปกว่านั้นหูฟังรุ่นนี้ยังออกแบบตามหลักสรีระทำให้ไม่หลุดง่าย สวมใส่สบาย แล้วก็มีน้ำหนักเบาเสมือนไม่ได้ใส่หูฟังเลยครับ และที่สำคัญคือควบคุมการทำงานด้วยปุ่มกดเพียงปุ่มเดียว ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าจะสัมผัสให้หูฟังหยุดทำงานโดยไม่ได้ตั้งใจ นอกจากนี้ยังใช้เวลาชาร์จเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้น ถือว่ารวดเร็วมากครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,699 บาท อันดับ 4 หูฟัง Xiaomi รุ่น Redmi Buds 3 เป็นหูฟังที่มีรูปทรงกระทัดรัดน้ำหนักเบา ทรงสวยราคาดี และสามารถตรวจจับการสวมใส่ โดยหยุดการทำงานเมื่อเราถอดหูฟังออกโดยอัตโนมัติ และจะทำงานเมื่อเราสวมใส่หูฟังโดยอัตโนมัติเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถชาร์จแบตได้อย่างรวดเร็ว โดยการชาร์จกับตัวเคสเพียงแค่ 10 นาที ก็สามารถใช้งานได้นานถึง 1 ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียว อีกทั้งยังสามารถกันน้ำและก็กันเหงื่อได้ อย่างไรก็ตามรุ่นนี้ไม่มีการตัดเสียงรบกวนจากภายนอก และไมโครโฟนนั้นยังไม่สามารถได้ยินอย่างชัดเจนเท่าที่ควรครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,464 บาท อันดับ 3 หูฟัง Xiaomi รุ่น Redmi Buds 3 Pro ถือเป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งของ Xiaomi ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ทางการของ Xiaomi เอง หรือในร้านค้าออนไลน์ต่างๆ โดยรุ่นนี้มีให้เลือกถึง 2 สีด้วยกัน ได้แก่สีเทาและก็สีดำ สามารถเลือกดีไซน์ที่ชอบได้เลยครับ ซึ่งหูฟังรุ่นนี้จะมีคุณสมบัติและลักษณะคล้ายกับหูฟัง Xiaomi รุ่น Redmi Buds 3 แต่จะมีการเพิ่มคุณสมบัติที่สามารถตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ แล้วก็มีเสียงดีกว่า และสามารถชาร์จได้ด้วยแท่นชาร์จได้นับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าครอบครองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,799 บาท อันดับ 2 หูฟัง Xiaomi รุ่น 1MORE ES901 ComfoBuds Pro หูฟัง Xiaomi รุ่นนี้เป็นหูฟังที่ใส่สบายไม่อึดอัดหรือปวดหูเนื่องจากทางร้านมีจุกขนาดหูฟังให้เลือกใช้ได้ถึง 4 ขนาดด้วยกัน สามารถเลือกใช้ตามขนาดหูกันได้เลยครับ นอกจากนี้หูฟังยังมีดีไซน์สวยงามหรูหราอีกด้วย ในส่วนของการใช้งานหูฟังรุ่นนี้จะให้เสียงที่เป็นธรรมชาติ ไม่แหลมหรือทุ้มจนเกินไป อีกทั้งยังมีฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง สามารถทำให้ดูหนังฟังเพลง คุยโทรศัพท์ได้อย่างสบายใจครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะมีการตัดเสียงรบกวนมากถึง 5 รูปแบบให้เลือกใช้ สามารถปรับใช้ให้เหมาะกับความต้องการในการใช้งานเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 3,590 บาท อันดับ 1 หูฟัง Xiaomi รุ่น FlipBuds Pro รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเนื่องจากเป็นหูฟังที่มีดีไซน์สวยให้คุณภาพเสียงที่ดีชัดเจนเหมาะกับการดูหนังฟังเพลง ยิ่งไปกว่านั้นยังเหมาะกับการใช้คุยโทรศัพท์อีกด้วย เนื่องจากสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้เป็นอย่างดี มีไมโครโฟนในตัว อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ 2 เครื่องได้พร้อมกัน ยิ่งไปกว่านั้นรุ่นนี้เป็นหูฟังบลูทูธจึงสามารถใช้งานได้สะดวก สามารถชาร์จไร้สายได้ และก็แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 7 ชั่วโมงเลยทีเดียว เรียกได้ว่าราคาคุ้มค่ากับคุณภาพแน่นอนครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 4,999 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก myblade.com ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 7 อันดับหูฟังยี่ห้อ Xiaomi นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าหูฟัง Xiaomi นั้นมีให้เลือกใช้กันหลากหลายรุ่นมากๆเลยนะครับในแต่ละรุ่นนั้นจะมีความโดดเด่นแล้วก็คุณสมบัติที่เหมาะสมกับการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมชอบแล้วนะครับว่าจะเลือกใช้หูฟังลักษณะไหนรูปแบบไหนนะครับดีไซน์แบบไหนแบบนี้นะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมเอDAONUEA Channel ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ